ต่อไปนะครับก็จะเป็นไพ่ Minor Arcana ครับที่เป็นไพ่วรรณะทั้ง 4 นะครับผม ก็โดยปกติก็จะมีวรรณะนะครับในไพ่เนี่ยก็จะมีวรรณะเริ่มจาก มหาดเล็กเลยฮะก็คือไพ่เพชนะครับผมมหาดเล็กที่เป็นแทนถึงธาตุทั้ง4นะฮะก็คือเหรียญถ้วยดาบไม้เท้าแล้วก็ไล่มาเป็นจากวรรณะเล็กสุดกลายเป็นวรรณะที่เริ่มมีชุดเกราะนะครับผมก็คืออัศวิน นะอัศวินนะครับที่แทนถึงธาตุทั้ง4คือเหรียญถ้วยดาบไม้เท้า มีทั้งชุดเกราะมีทั้งม้านะครับส่วนพอผ่านจากบุคคลที่เป็นมหาดเล็กมาเป็นอัศวินแล้วก็คือเริ่มเป็นเจ้าของอาณาจักรคือวรรณะสูงขึ้นมีมงกุฎอยู่บนหัวคือมีตำแหน่งหน้าที่การงานมีหน้าตาทางสังคมก็จะเป็นไพ่วรรณะที่เป็นควีนนะครับผมก็เป็นควีนธาตุทั้ง4เหมือนกันคือเหรียญถ้วยดาบไม้เท้าและต่อมาก็เป็นวรรณะสูงสุดเจ้าของอาณาจักรที่แท้จริงนะครับผมมงกุฎใหญ่จริงก็จะเป็นลักษณะของคิงนะฮะแทนธาตุทั้ง4คือเหรียญถ้วยดาบไม้เท้านะครับโดยไล่จากไพ่วรรณะแรกก่อนฮะเป็นวรรณะ เพชก็คือไพ่มหาดเล็ก เขาจะวาดเป็นรูปเด็กครับ4แบบนะจะมีทั้งเหรียญถือถ้วยถือดาบถือไม้เท้าแทนลักษณะคนทั้ง4คนลักษณะ4แบบก็คือ2เนี่ย2ลักษณะเนี้ยเอาไว้ง่ายนะเอาไว้ง่ายนะครับ เด็กลักษณะคนที่มีลักษณะแบบ หนึ่ง เด็กมันแทนถึงคนลักษณะแบบเหมือนเด็กก็ได้คือตัวไม่สูงมากก็ได้ หรือแทนถึงเด็กเลยก็ได้คนที่ อายุน้อยกว่าเรานะครับผมหรือแทนคนที่ตำแหน่งต่ำกว่าเราก็ได้นะครับก็แทนถึงไพ่มหาดเล็กเหมือนกันนะฮะนี่คือความหมายของตัวคร่าวๆของมันนะครับสองใบนี้แทนถึงคนขาวถือเหรียญถือถ้วยคนขาว คนผิวสองสีถึงดำก็จะเป็นไพ่ถือไม้เท้าและถือดาบนะครับผม นี่คือ ลักษณะไพ่วรรณะที่เป็นลักษณะเด็กหรือบริวารนะครับตัวนี้ ถ้าถามถึงเรื่องงานถามว่าจะได้เรื่องงานไหม ออกไพ่วรรณะเด็ก บอกได้เลยว่ายังไม่ได้เลื่อนเพราะคุณวรรณะคุณยังแบบเป็นอัศวินก็ยังเป็นไม่ได้เลย นะครับผมมงกุฎก็ไม่มีบนหัว การมีเสื้อเกราะการมีมงกุฎแทนถึงการจะได้ตำแหน่ง ได้มีการโปรโมทเขาเชื่อถือตัวคุณเขาให้เครดิตคุณ คุณเลยจะมีเสื้อเกราะแทนถึง ความเป็น วิทยาฐานะคุณที่สูงขึ้นหรือมงกุฎที่แทนถึงว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถที่สามารถควบคุมผู้คนได้เอาคนอยู่ นะครับแต่ถ้าเป็นมหาดเล็กคุณไม่มี เขาก็จะไม่เลื่อนคุณ ดูง่ายๆเลยถามว่าได้ตำแหน่งไหมออกตัวนี้ยากมากนะครับผม ต่อมาวรรณะที่สูงขึ้นมาอีกนะฮะ ถัดจากเด็กวิ่งตามตูดมาแล้วก็มาเป็นลักษณะของมีม้าใช้เองละ มียานพาหนะแทนม้า แล้วก็มีชุดเกราะสวยงามนะครับผมแทนถึงตำแหน่งนะใหม่ๆเพราะนั้นถ้าขึ้นเป็นไพ่วรรณะที่เป็นอัศวินเนี่ยก็จะหมายถ้าถามว่าจะได้งานใหม่ไหมนะครับผมเปอร์เซ็นต์ที่จะได้งานใหม่มันมีนะแต่ว่า ตัวนี้ต้องขึ้นกับไพ่ดีๆด้วยถึงจะมั่นใจว่าคุณได้รับการโปรโมทได้ตำแหน่งใหม่แน่นอนเพราะมันยังก้ำกึ่งอยู่ระหว่างคุณต้องเป็นอัศวินวิ่งงานให้คนอื่นอยู่ต่อไปหรือว่าได้ตำแหน่งงานแล้วมีลูกน้องให้คุณได้ไปวิ่งงานให้คุณแทน มันต้องดูการเชื่อมโยงในไพ่ด้วยนะครับ ไพ่อัศวิน แทนถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานก็ได้เพราะมันคือการที่คนคนหนึ่งอยู่บนหลังม้านะครับอาจจะหมายถึงคุณ จะได้มีการ เดินโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งแต่ปกติมันจะไม่หมายถึงการเปลี่ยนงานแบบไปเป็นคนละสายหรือคนละบริษัทเลยมันจะหมายถึงว่าการไปอยู่อีกสาขาหนึ่งนะครับผมการไปอยู่อีกที่หนึ่งถูกส่งไปอีกที่หนึ่งซึ่งอาจจะเป็นสาขาเดียวกันก็ได้นะครับแล้วก็ไพ่ เจ้าอัศวินเนี่ยแทนถึงดวงชีพจรรองเท้าเดินทางบ่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่บนหลังม้าไงอยู่บนยานพาหนะจะเดินทางบ่อยมากไม่อยู่ติดที่นะครับเดินทางแบบสบายหรือไม่สบายคุณให้คุณดูสิ่งที่เขาถือ ถ้าถือเหรียญถือถ้วยอย่างเงี้ยเดินทางชิล มีคน support มีว่าอาจจะแบบมีงบดีไงออกให้เหลือเฟือให้คุณมีกินมีใช้ถ้าออกแบบ ถือไม้เท้าถือดาบอย่างเงี้ยเดินทางลำบากหรือว่าที่ที่คุณไปมันทุรกันดารลำบากอยู่ลำบากกินลำบากหรืองบน้อยนะครับผมใช้ทีต้องกระเบกกระเสียนก็เป็นอารมณ์นั้น อีกแง่หนึ่งเหมือนเดิม เหรียญกับถ้วยแทนคนขาว แล้วก็ไม้เท้ากับดาบแทนคนผิวสองสีถึงดำนะครับถ้าเป็นวัยก็หมายถึงคนที่วัยไล่เลี่ยกับเราก็คือบวกลบไม่เกิน5ปี นะครับผมวัยไล่เลี่ยกับเราหรือคนที่เสมอกับเราเพราะเป็นอัศวินคือคนที่เสมอกับคนที่ผู้ดูนะครับ มหาดเล็กแทนถึงคนที่วรรณะต่ำกว่าแต่ถ้าเป็นอัศวินแทนถึงคนที่วรรณะพอๆกัน นะครับผมไพ่ ตัวเนี้ยถ้าถามว่าจะได้รถไหมใน3เดือน6เดือน1ปี ไม่ยากเลยถ้าคุณเห็นยานพาหนะในรูป อย่างเช่นม้า อย่างเงี้ยนะครับผมตอบไปเลยว่าคุณได้รถแน่ๆแต่จะเป็นรถใหม่รถมือสองนั้นให้ดูไพ่ประกอบ นะครับผม พวกที่ได้รถใหม่ๆเลยก็จะเป็นไพ่แบบ ไพ่ดีๆอ่ะอย่างเช่นไพ่ The Sun The World หรือไม่ก็เป็นไพ่ที่มันสว่างสีทองเหมือนกัน ถ้าเป็นไพ่พวก สีเทาๆนะครับหรือเป็นไพ่แบบพวกดาบเยอะๆหมายถึงว่าได้รถแต่เป็นรถมีตำหนิก็คือรถมือสองนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้ Queen ต่อไปวรรณะที่สูงขึ้นเริ่มเป็นเจ้าของอาณาจักรแล้วแต่ยังไม่มีอำนาจที่สุดเพราะว่าเป็น Queen ต้องเป็นอำนาจรองจาก King นะเริ่มมี เครดิตมากขึ้นภาษีดีขึ้นก็จะเป็น Queen ทั้ง4นะครับที่ถือทั้งเหรียญถ้วยดาบไม้เท้ากลุ่ม Queen เนี่ยอย่างแรกอ่ะมันแทนเพศหญิงได้หนึ่งแล้วแทนเพศหญิงก็ได้หรือแทนคนที่เป็นเพศชายแต่มีจริตผู้หญิงก็ได้จากประสบการณ์ที่ดูมานะครับนี่คือไพ่วรรณะ Queen เลยนะฮะ Queen ถือถ้วยกับถือเหรียญแทนผิวขาวส่วนไม้เท้ากับดาบแทนผู้หญิงผิวสองสีถึงผิวดำ นะครับผมอารมณ์นั้นเลย ถ้าถามว่าได้ตำแหน่งไหม ฉันจะได้ตำแหน่งนี้ไหมฉันจะได้รับการโปรโมทเรื่องการงานไหม ออกคนมีมงกุฎ ตอบได้ง่ายเลยว่าคุณได้ แต่ได้แล้วจะดีไหมได้แล้วจะรุ่งไหม บางคนได้แล้วตกต่ำกว่าเดิมก็มี คุณก็ต้องดูไพ่ถัดไปว่าเป็นไพ่ดีหรือไม่ดีนะครับผม ต่อไปครับวรรณะสูงสุด ก็คือเป็นไพ่วรรณะที่เป็นคิงหรือกษัตริย์นั่นเองนะฮะราชานะครับผมอันนี้คือไพ่ที่ให้คุณมากโดยเฉพาะผู้ชาย ก็คือถ้าออกมาปุ๊บ คุณถามว่าได้รับการโปรโมทไหมได้ตำแหน่งไหม ชัวร์ยิ่งกว่าชัวร์อีกนะครับผม ได้ตำแหน่งแน่ๆดีด้วยเครดิตดีนะฮะยิ่งโดยเฉพาะถ้าขึ้นไปคิงถือเหรียญ คิงถือเหรียญเนี่ยพิเศษหน่อยคือมีทั้งหน้าตาทางสังคมที่เป็นมงกุฎและมีทั้งเงินทองด้วย บางคนเนี่ยบ้านมีฐานะอยู่แล้วแต่ต้องการตำแหน่งทางสังคมแล้วมาทำงานราชการหรืองานรัฐวิสาหกิจก็จะเป็นคนไพ่อย่างเงี้ยเยอะมาก คือบ้านฉันมีฐานะฉันไม่กังวลเรื่องการเงินฉันแค่ต้องการฐานะทางสังคมก็จะมาไต่เต้า ในระบบราชการ จากซีต่ำๆเป็นซีสูงๆนี่คืออารมณ์นี้เลยครับนี่คือพิเศษนิดหนึ่งนะฮะ คิงถือถ้วยกับคิงถือเหรียญเหมือนกันผิวขาวคิงถือไม้เท้าถึงคิงถือดาบแทนลักษณะของ คนผิวสองสีถึงดำนะครับ ไพ่ตัวนี้แทนถึงคนที่วรรณะสูงกว่าเราหรืออาจจะหมายถึงคนที่อายุมากกว่าเรานะครับผมอายุแบบเป็นผู้ใหญ่เลยอะแทนถึงผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือก็ได้นะครับผม อาจจะหมายถึงคนที่เป็นหัวหน้าเราก็ได้ นะขึ้นอยู่ว่ามันเป็นไพ่แทนตำแหน่งตัวเราเองหรือตำแหน่งข้างเคียง นะครับผม นี่คือความหมายโดยภาพรวมของวรรณะทั้ง4ของไพ่ Minor Arcana ครับที่เป็นเหรียญถ้วยดาบไม้เท้าครับ